สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับครูตุ๋มอีกครั้งนะคะในสนุกกับ Science by ครูตุ๋ม วันนี้ครูตุ๋มจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกันนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกแข็งเป็นโครงสร้างของร่างกาย ลำตัวมีลักษณะอ่อนนิ่ม มีทั้งหมดเจ็ดประเภทดังนี้นะคะ ไปดูประเภทที่หนึ่งกันเลยค่ะ ฟองน้ำ ลักษณะก็คือมีลักษณะคล้ายพืชเกาะติดอยู่กับที่ ลำตัวเป็นโพรงมีช่องเปิดด้านบน และมีรูพรุนโดยรอบ ทำให้น้ำและอาหารสามารถไหลผ่านเข้าไปในโพรงลำตัวได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของฟองน้ำนะคะ ไปดูประเภทที่สองกันเลยค่ะ สัตว์ที่มีลำตัวกลวง ลำตัวใสคล้ายวุ้น มีรูปร่างคล้ายทรงกระบอก ตรงกลางลำตัวเป็นโพรง สัตว์พวกนี้ทุกชนิดอาศัยอยู่ในน้ำเค็มนะคะ ยกเว้นไฮดรานะคะ ที่จะอาศัยอยู่ในน้ำจืด อันนี้คือตัวอย่างก็คือแมงกะพรุน ปะการัง ไฮดรา ดอกไม้ทะเล นะคะ ไปดูกลุ่มที่สามกันเลยค่ะ สัตว์ทะเลผิวขรุขระ จะมีลำตัวหยาบขรุขระ มีสารหินปูนเป็นองค์ประกอบ ไม่มีส่วนหัวลำตัวแยกเป็นแฉกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปลาดาว ปลิงทะเล และเม่นทะเลนั่นเองนะคะ ไปดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ กลุ่มที่สี่หอยและหมึกทะเล มีของแข็งอยู่ในลำตัว ยกตัวอย่างเช่น หอยแครง หอยแมลงภู่ เคลื่อนที่โดยใช้หนวด ยกตัวอย่างเช่น หมึกต่างๆนั่นเองนะคะ ไปดูกลุ่มต่อไปกันเลยค่ะ หนอนและพยาธิ มีลักษณะลำตัวนิ่มกลมยาวไม่มีขา ผิวเรียบไม่เป็นปล้องนะคะ ยกตัวอย่างเช่น พานาเรีย พยาธิตัวแบน พยาธิปากขอ พยาธิใบไม้ พยาธิตัวตืด สัตว์จำพวกนี้ บางชนิดจะดูดกินเลือดสัตว์อื่นที่มันอาศัยอยู่เป็นอาหาร เราจึงเรียกว่าปรสิตนั่นเองนะคะ ไปดูกลุ่มต่อไปเลยค่ะ กลุ่มที่หก สัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้อง จะมีลักษณะลำตัวกลมยาวเป็นปล้องคล้ายวงแหวนต่อกัน ผิวหนังเปียกชื้น ยกตัวอย่างเช่น ไส้เดือนดิน ปลิงดูดเลือด และทากดูดเลือดนั่นเองค่ะ กลุ่มต่อไปเลยนะคะ กลุ่มที่เจ็ด สัตว์ที่มีขาเป็นข้อ มีขาต่อกันเป็นข้อๆ ยกตัวอย่างเช่น ยุง แมงมุม และมีเปลือกแข็งหุ้มลำตัว ยกตัวอย่างเช่น กุ้ง กั้ง ปู นะคะ เมื่อร่างกายเจริญเติบโตเต็มที่ จะดันเปลือกให้แตกออก แล้วสร้างเปลือกใหม่เรียกว่าลอกคราบนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแล้ว เด็กๆ มาทบทวนพร้อมกันกับครูตุ๋มเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ปะการังจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์หรือกลุ่มพืชคะ ใช่แล้วค่ะ ปะการังอยู่ในของกลุ่มสัตว์นั่นเอง ข้อต่อไปเลยนะคะ สัตว์พวกลำตัวมีโพรงอาศัยอยู่ในน้ำจืด ใช่แล้วค่ะ ไฮดรานั่นเอง ข้อที่สาม สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังพวกใดเจริญเติบโต ขยายขนาดตัวด้วยวิธีการลอกคราบ เก่งมากเลยค่ะ สัตว์พวกมีขาเป็นข้อ ข้อต่อไปเลยนะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ดำรงชีวิตแบบปรสิตคือ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ก็คือกลุ่มหนอนและพยาธินั่นเอง ข้อที่ห้า มีลักษณะคล้ายพืช เกาะติดอยู่กับที่คือ ปรบมือให้เลยค่ะ กลุ่มฟองน้ำนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันบ้างไหมเอ่ย เด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หลังจากนั้นขอกำลังใจให้ครูตุ๋มด้วยการ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ครูตุ๋มด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ